อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ เอาละก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะผมชาว Roblox กันด้วยนะผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมอะพอซีนั่นเองนะผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเนื่องจากคลิปที่แล้วนะผมมีเพื่อนๆเนี่ยขอมานะผมให้รีวิวเจ้าตัวนี้หน่อยนะครับผมก็เลยจัดให้แล้วกันนะเพื่อนๆแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆเนี่ยกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมมันได้เลยฮะอ่ะสำหรับเจ้า Creature ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะเพื่อนๆก็เป็น Creature ที่ไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดนะเพื่อนๆแต่ว่าเป็นตัว Dev Creature ตัวล่าสุดนะที่เกมเนี่ยอัปเดตเข้ามานะผมหลายๆคนก็อาจจะเคยลองเล่นมาแล้วนะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีหรือเปล่านะผมอ่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวให้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะว่าจะซื้อมันดีหรือเปล่านะฮะอ่ะเจ้า creature ตัวที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยในเรื่องชื่อของมันเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อมันออกเสียงว่าอะไรนะแต่ว่าน่าจะออกเสียงประมาณว่า Opralegion นะฮะหรือว่า Opralegion นั่นเองผมจะขอแบบเรียกสำเนียงคนไทยเลยนะกันเพื่อนๆอ่ะเจ้า Opralegion นะเพื่อนๆก็จะเป็น Dev Creature ตัวล่าสุดที่ทางเกมอัปเดตเข้ามานะเพื่อนๆวิธีการได้รับให้กดเข้าไปตรงรูปเห็ดก็ได้นะเพื่อนๆหรือว่ารูปตั๋วก็ได้อะไรก็ได้นะกดเข้ามาปุ๊บแล้วให้เรานะกดไปที่ Dev Creature ตรงนี้นะเพื่อนๆอ่าปุ่มสีเขียวตรงนี้นะฮะกดเข้าไปฮะก็จะมี Dev Creature มากมายเลยนะฮะให้เราเลือกซื้อนะเพื่อนเจ้า Opralegion เนี่ยก็อยู่ทางด้านบนสุดเลยนะทีนี้เรามาดูหน้าตากันดีกว่าฮะว่ามันเนี่ยมีหน้าตายังไงนะครับ Opralegion นะนี่นะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับอ่านี่นะเพื่อนค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะฮะอ่ะเรามาดูที่ stat นะเพื่อนๆ stat นะเลือดนะผมอยู่ที่ หมื่น นะฮะแล้วก็ damage เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะฮะ speed เนี่ยเอ่อการเดินอยู่ที่ สิบแปดนะฮะการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหก แล้วก็การบินเนี่ยอยู่ที่ เก้านะน้ำหนักเนี่ยหกหมื่นห้าพัน เลยนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะฮะระยะเวลาการโตเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า นาทีหรือว่า หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนั่นเองนะแล้วก็อยู่ที่ tier ห้าด้วยนะฮะเป็น Dev Creature ตัว tier ห้าตัวใหม่เลยนะอ่ะส่วนเรื่อง ability ของเจ้า Opralegion นะเพื่อนๆก็จะมีนะฮะ Bleed Defense หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ability Glow Blaze นะเพื่อนๆ ability ลมหายใจนั่นเองนะหรือว่าการกดสีเพื่อพ่นเอ่ออะไรสักอย่างนะเพื่อนๆแต่ว่าเจ้า Opralegion เนี่ยสามารถพ่นทองได้นะเพื่อนๆแล้วก็มี damage อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ดี พี เอส เลยนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดเบลอด้วยนะฮะแล้วก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเป็นอัมพาตหรือว่าขยับตัวไม่ได้นะเพื่อนๆอ่ะต่อมานะผม ability Fear นั่นเองนะเพื่อนๆสามารถใช้ได้โดยการกดตัว Q นะหรือว่าในมือถือเนี่ยก็กดใช้ ability ได้ปกติเลยนะเป็น ability active นะครับเพื่อนๆ ability นี้นะผมหากเรากดใช้นะศัตรูโดยรอบของเราเนี่ยจะเคลื่อนที่ช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆแล้วก็พลังโจมตีของศัตรูที่โดนเนี่ยจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเพื่อนๆมี cooldown สองนาทีนะฮะอ่ะแล้วก็ ability สุดท้าย ability ที่สี่นะเพื่อนๆก็จะเป็น ability ติดตัวหรือว่า ability passive นั่นเองนะฮะเจ้า Opralegion เนี่ยจะสามารถมองเห็นนะฮะค่าสถานะต่างๆของศัตรูโดยรอบได้นะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเอ่ ค่า เอช พี นะผมหรือว่าจะเป็นค่าการตกเลือดหรือว่าค่าติดพิษอะไรต่างๆเนี่ยเจ้า Opralegion นะสามารถมองเห็นได้เลยนะฮะจะมีชื่อ ability ว่า Clean Observer นะเพื่อนๆ ability นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยนะฮะโอเคประมาณนี้นะผมสำหรับ ability ของเจ้า Opralegion อ่ะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโกงตัวหนึ่งเลยนะฮะดูจาก ability แล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูตรง description ของเจ้า Opralegion นะเพื่อนๆตรงนี้นะผมก็จะบอกประมาณว่าเจ้า Opralegion เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตยักษ์นะผมที่อาศัยอยู่บนท้องฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตนะที่คอยนำทางให้สิ่งมีชีวิตต่างๆนะที่หลงทางอยู่นะเพื่อนๆก็คือจะช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วยนะเพื่อนๆแต่ว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่ามันนะผมเป็นนักล่านะเนื่องจากขนาดตัวที่ใหญ่ของมันนะเวลามันบินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยทำให้เอ่อค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะผมสำหรับ description ของเจ้า Opralegion ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการตกแต่งดีกว่าครับเพื่อนๆว่ามันมีสีอะไรบ้างนะฮะโอเคเราเข้าไปดูกันเลยฮะอ่ะเรื่องสีของเจ้า Opralegion นะเพื่อนๆก็จะมีสองธีมนะเพื่อนๆก็คือธีมที่หนึ่งเนี่ยก็คือธีมปกติก็ค่อนข้างที่จะ create ได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็ธีมที่สองเนี่ยสามารถปลดล็อกได้นะโดยการที่เราเนี่ยเออเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟเดียวกับเจ้าของโมเดลตัวนี้นะฮะหรือว่าคุณวูฟลากอนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพียงแค่เราเข้าไปอยู่เซิร์ฟเดียวกับเขาเนี่ยเออเจ้าธีมตัวนี้มันก็จะเปิดให้เลยนะฮะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของตัวผู้กับตัวเมียนะเพื่อนๆตัวผู้เนี่ยเอ่อไม่มีอะไรแตกต่างนะส่วนตัวเมียนี่ก็คือจะมีเอ่อคล้ายๆสร้อยคอตรงนี้นะตรงนี้นะเพื่อนๆแล้วก็มีเอ่อคล้ายๆหยดน้ำข้างหลังนะเพื่อนๆส่วนตัวผู้ก็ไม่มีอะไรนะก็รู้สึกตัวเมียจะสวยกว่านะเราก็เล่นเป็นตัวเมียแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าเพื่อนๆอ่ะตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกับเจ้า Opralegion แล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะเรามาดูกันที่ ability Keen Observer นะเพื่อนๆดูเห็นไหมมันจะมีแท่งเลือดของเอ่อ creature ตัวอื่นๆนะเราสามารถมองรู้ได้เลยว่าเอ่อตัวไหนแบบมีค่าสถานะเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะคือเราสามารถมองเห็นได้เลยนะฮะเจ้า Opralegion นะผมก็เป็น creature ที่สามารถอยู่ได้ทุกๆสภาพอากาศทุกๆภูมิภาคเลยนะเพื่อนไม่ว่าจะบนพื้นดินนะหรือว่าการบินบนท้องฟ้านะเพื่อนหรือว่าจะเป็นการอยู่ใต้น้ำนะเนื่องจากเจ้า Opralegion นะมีโมเดลเป็นปลาวาฬนั่นเองนะวาฬสีน้ำเงินนะอยู่ใต้น้ำก็ได้นะหรือว่าจะบินบนท้องฟ้าก็ได้หรือว่าจะอยู่บนพื้นดินก็ได้นะแต่ว่ามีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะช้านะเพื่อนดูฮะนี่เป็นร่างแรกนะเพื่อนมีการเคลื่อนไหวที่ช้ามากนะฮะแต่ว่าขนาดตัวเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะฮะอ่ะเจ้า Opralegion นะผมก็เป็น creature สาย omnivore นะผมหรือว่ากินทั้งพืชทั้งเนื้อเลยนะฮะสามารถกินได้ทุกอย่างเลยนะครับผมก็เป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆเลยตัวหนึ่งเลยนะสำหรับผมนะส่วนเรื่องโมเดลแล้วก็แอนิเมชันการขยับตัวเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยนะเพื่อนค่อนข้างที่จะ smooth เลยนะฮะทั้งแอนิเมชันการว่ายน้ำแอนิเมชันการบินเนี่ยทางทีมงานเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะเจ้าวาฬสีน้ำเงินตัวนี้ของเรานะเพื่อนๆขออนุญาตเรียกมันว่าเจ้าวาฬสีน้ำเงินแล้วกันนะเพื่อนๆเนื่องจากโมเดลมันเนี่ยวาฬสีน้ำเงินเลยนะแต่มันแค่มีปีกมานะเพื่อนๆแล้วก็มี ability Keen Observer นะผมที่ดีมากๆเลยนะฮะส่วนเรื่อง damage นะเลเวลแรกอยู่ที่สี่สิบหกนะถือว่าไม่ได้แย่นะเพื่อนแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะล่าลำบากนิดหนึ่งนะเพื่อนเพราะว่าด้วยการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างจะช้าเนี่ย ทำให้ไล่ตามเหยื่อไม่ค่อยทันนะฮะ ส่วนเรื่องค่าสถานะอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่โหดเลยตัวหนึ่งนะเพื่อนเพราะว่ามีเลือดเนี่ยอยู่ที่ หมื่น เลยนะฮะ แล้วก็ damage ที่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้เลยตัวหนึ่งนะฮะเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะตัวนี้ อ่ะแล้วก็ขอขายของนิดหนึ่งนะเพื่อนสำหรับใครที่อยากได้เจ้า Opralegion นะผมหรือว่าเจ้าวาฬสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะก็สามารถเข้าไปซื้อได้ในเพจของผมนะผมราคาเพียง เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะเพื่อนก็ได้เป็นตัวถาวรไปเลยนะถึงตายก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพื่อนก็สามารถสร้างใหม่ได้เลยนะสร้างเล่นใหม่ได้เลยนะเพื่อนเก้าสิบ บาทเล่นได้ถาวรเลยนะฮะสำหรับเจ้า Opralegion ตัวนี้นะครับเพื่อนๆไม่แพงนะไม่แพงอย่างที่คิดนะเพื่อนสำหรับมือใหม่เนี่ยเล่นได้เลยนะเล่นง่ายมากนะอยู่บนพื้นก็ได้อยู่บนอากาศก็ได้หรือว่าจะลงน้ำก็ได้นะแล้วก็กินทั้งเนื้อทั้งพืชเลยนะเป็นตัวที่เอื้ออำนวยสุดๆนะสำหรับมือใหม่นะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าจะเล่นก็ได้นะเพราะว่ามีการโจมตีที่รุนแรงมากๆเลยนะก็สามารถใช้เล่นต่อสู้ได้นะเพื่อนๆแต่ว่าจะมีการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างจะช้านิดหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูร่างทั้งสามของเจ้า Opralegion กันดีกว่าครับเพื่อนๆว่าจะมีความเท่ความโหดขนาดไหนนะฮะโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะ อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนๆกับร่างทั้งสามของเจ้า Opralegion นะครับผมก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเท่ใช้ได้เลยนะฮะสำหรับตัวเมียนะครับเพื่อนๆตัวผู้ก็เท่ไม่แพ้กันนะแต่ว่าตัวเมียเนี่ยจะมีอะไรเยอะกว่านะครับผมสำหรับเจ้า Opralegion ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ขนาดตัวเนี่ยดูได้เลยนะเพื่อนๆว่ามันใหญ่มากๆเลยนะฮะครับตัวเท่าเอ่อพวกเฮลิออนพวกกิลูดัสเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายกว่านะครับเพราะว่าเป็นตัวที่สามารถอยู่ได้ทุกภูมิภาคอากาศเลยนะครับผมแล้วก็สามารถกินได้ทั้งเนื้อแล้วก็พืชเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า Opralegion นะเพื่อนๆก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็ไปซื้อในเพจได้เลยนะครับเพื่อนๆราคาตัวละเก้าสิบบาทเท่านั้นนะผมสามารถเล่นได้ยาวๆเลยนะครับถ้าถามผมว่าตัวนี้เนี่ยดีไหมนะผมผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยดีเลยนะครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะเพื่อนๆสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นตัวนี้นะแล้วก็ชอบ creature ตัวใหญ่ๆแล้วก็เล่นง่ายๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะผมเพราะว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆนะผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปรีวิว creature ตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันนะครับเพื่อนๆโอเคประมาณนี้ยังไงก็ฝากกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ